ออกไอเดียเข้ากับสถานการณ์ได้ดีว่าอยากเล่าเรื่องแฝดสยามที่ต้องการหนีออกนอกประเทศที่ถูกล็อกดาวน์ไปแล้วถาวร จนทำให้บทภาพยนตร์เรื่องสองขั้วคนละข้างของวันเฉลิมวัฒนวรกิจกุล เป็นหนึ่งในสองบทหนังที่ได้รางวัลชนะเลิศ จากโครงการประกวดบทภาพยนตร์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมปี 2563 ที่กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยจัดขึ้น เพื่อปั้นคนเขียนบทหน้าใหม่ โดยมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ซึ่งนี่เป็นครั้งที่2แล้วที่วันเฉลิมคว้ารางวัลชนะเลิศ โดยปีก่อนได้จากบทหนังวันวิสาเซียนพระ ซึ่งเคยถูกค่ายหนังนำไปพิจารณาเพื่อสร้างภาพยนตร์ หากก็ยังไม่เกิดขึ้นจริง
ได้เรียนรู้หลายอย่างครับ อย่างเช่น วิธีการเทคนิคการเขียน beat sheet อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมเขียนบทผมจะเขียนตามสัญชาตญาณ แต่ว่าพอได้รับรู้เรื่องทฤษฎีอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ เราได้ <coughs> เอามาปรับใช้ ในบทของตัวเองมากขึ้นก็เท่ากับ ตัวเองได้พัฒนาฝีมือมากขึ้น
ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสมาคมผู้กำกับเราเน้นในการพัฒนาบุคลากร มาอย่างต่อเนื่องฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการคิดวิธีคิดวิธีการเขียนบทวิธีการทำบท การสร้างพล็อตใหม่ๆการสร้างจุด ที่น่าสนใจในการทำหนังหนึ่งเรื่องออกมาให้มันกระจายให้มันมีหลากหลายมากขึ้นแล้วก็น่าสนใจมากขึ้น
นอกจากการประกวดบทภาพยนตร์เพื่อสร้างคอนเทนต์ให้เข้ากับสถานการณ์โลกแล้ว อีกโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมประกาศร่วมกับสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย คือแผนส่งเสริมศักยภาพอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวีดิทัศน์ไทย ปี 2564 ด้วยการจัดทำฐานข้อมูลอุตสาหกรรมภาพยนตร์และละคร ผ่านเว็บไซต์ contentthailand.com จัดโครงการพัฒนาบุคลากร และโครงการสร้างภาพยนตร์ส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศไทยในสถานการณ์โควิด -19 โดยร่วมมือกับจีน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ ขณะที่ข้อเสนอของค่ายภาพยนตร์ที่ยื่นเรื่องต่อนายกรัฐมนตรีไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ว่าด้วยการของงบสนับสนุนในสัดส่วนที่เอกชนลงทุน60%และรัฐบาล40%นั้น ล่าสุดรัฐบาลรับเรื่องไว้พิจารณาเรียบร้อยแล้วโดยจากรายงานข่าวระบุว่าข้อเสนอดังกล่าวอาจมีการปรับเปลี่ยน โดยให้รัฐบาลเป็นผู้ลงทุนสร้างให้ก่อนทั้งหมด และเมื่อจำหน่ายเสร็จแล้วค่อยคืนทุนสนับสนุนพร้อมกำไรบางส่วนให้ แม้ข้อเสนออาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเพราะอยู่ระหว่างการหาข้อสรุปร่วมกัน โดยมีเจ้าภาพคือสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
ท่านนายกหันมาสนใจอุตสาหกรรมหนังไทยนี้ดีมากๆแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า วิธีการต้อง เป็นไปในทิศทางที่มันถูกต้องจริงๆแล้วใน ครั้งนั้นสมาคมผู้กำกับยังไม่ได้เข้าไปรับรู้นะครับแต่ถ้าเมื่อรับรู้แล้วเดี๋ยวจะทวงถามกระทรวงวัดดูว่า มีรูปแบบแบบไหนที่ถูกต้องนะครับที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยไม่ใช่ไปลงทุนกับ ภาคเอกชน
ทาง ผู้ประกอบการนะครับก็นำเสนอในเรื่องของอยากให้เป็นลักษณะของการให้ยกระดับการสนับสนุนให้มากยิ่งขึ้น อย่างเช่น การที่สนับสนุนการเดิมเป็นสนับสนุนร่วมก็อยากให้เป็นสนับสนุนหลักในปี 64 เนี่ยเราจะเน้นโหมดของการฟื้นฟูครับ โหมดของการฟื้นฟูหลังโควิด ว่าเราจะในอุตสาหกรรมนี้เราสามารถดำเนินการไปได้มากน้อยแค่ไหน นะครับในมุมของ เรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ที่เรายังคงเน้นเกี่ยวกับมาตรการสาธารณสุขอยู่เนี่ยจะทำยังไงเมื่อยังเปิดไม่ได้ 100% ทำให้อุตสาหกรรมหนังจะอยู่ได้ นะครับจะอยู่ได้ก็จะต้อง หนึ่งระยะเวลาในการฉาย ต่อเรื่องอาจจะยาวนานขึ้น บางเรื่อง 2 สัปดาห์ออกจากโรงก็ขยายไปเป็น 1 เดือนอย่างนี้เป็นต้น
แม้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ารัฐบาลจะรับลูกต่อจากข้อเสนอคนทำหนังอย่างไร หากเสียงสะท้อนที่ตรงกันจากคนในอุตสาหกรรม คือการต้องการการทำงานร่วมกันของหน่วยงานรัฐให้เป็นหนึ่งเดียว เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ยังกระจายอยู่ตามกระทรวงต่างๆ ซึ่งอาจยากต่อการพัฒนาและส่งเสริมคนทำหนังไปในทิศทางเดียวกัน